สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะก็มีข่าวมาแจ้งสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะ ซึ่งประกันราคายางนะคะ ตอนนี้แว่วๆออกมาว่างบไม่พอจ่าย สี่พัน ล้านบาทนะคะ มาฟังรายละเอียดพร้อมกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ชาวสวนยางต้องรีบฟัง แล้วก็ฟังให้จบด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ แต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมและก็รับฟังยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะสำหรับความคืบหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพารา ตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ได้มีการเห็นชอบนะคะ ให้ดำเนินโครงการประกันรายได้ยางพาราระยะที่สอง สำหรับเกษตรกรนะคะ ชาวสวนยางพาราที่ขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทย ทั้งบัตรสีเขียวและก็บัตรสีชมพู ซึ่งแจ้งข้อมูลพื้นที่ปลูกยาง ภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน หนึ่งล้านแปดแสน กว่ารายนะคะ สำหรับพื้นที่สวนยางกรีดได้ สิบแปด ล้านกว่าไร่นะคะ กำหนดระยะเวลาประกันรายได้ หก เดือน ก็คือตั้งแต่เดือนตุลาคม หกสาม ถึงเดือนมีนาคม หกสี่ ซึ่งรอบแรกนะคะ ก็ได้มีการเคาะจ่ายส่วนต่างประกันราคายางเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีความคืบหน้าตามลำดับนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาก็มีการกำหนดราคากลางมาถึงงวดที่สี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงก็รอเงินงวดที่สี่กันก่อนนะคะสำหรับข่าวจากคณะกรรมการและก็คณะทำงานดำเนินการโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราระยะที่สองนะคะ ก็ได้ออกมาเปิดเผยว่า ซึ่งวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ นายณกรณ์ผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทย ในฐานะกรรมการและก็เลขาคณะกรรมการ บริหารโครงการประกันรายได้ยางพารานะคะ ระยะที่สอง ก็คือวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะมีปลัดกระทรวงเกษตร หรือว่าผู้แทนนะคะ เป็นประธานในที่ประชุม สาระสำคัญที่จะต้องเร่งประชุมอย่างเร่งด่วนนะคะ ก็คือการขอเพิ่มวงเงินงบประมาณ ประกันรายได้ยางพารานั่นเองค่ะ ผลการเคาะการชดเชยส่วนต่างประกันรายได้ยางพาราก็ได้เคาะมาถึงงวดที่สี่นะคะ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นที่เรียบร้อย วงเงินนะคะอยู่ที่ แปดพัน ล้านกว่าบาทค่ะ จากวงเงินทั้งสิ้น หนึ่งหมื่น ล้านกว่าบาทนะคะ เป้าหมายชาวสวนยางและก็คนกรีดอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ล้านคนค่ะ ก็คืองบประมาณไม่เพียงพอแน่นอนนะคะ ยังเหลือการเคาะจ่ายส่วนต่างการชดเชยอีกสองงวดนะคะ ก็คืองวดของเดือนกุมภาพันธ์และก็เดือนมีนาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะคะ หรือที่จะเรียกง่ายๆก็คือยังเหลืองวดที่ห้าและก็งวดที่หกนั่นเองค่ะและก็เพื่อไม่ให้เป็นการจ่ายเงินที่ไม่สะดุดนะคะ ซ้ำรอยกับประกันราคาข้าวนะคะ ทางคณะทำงานก็จะเร่งประชุม แล้วก็ส่งต่อไปยังคณะทำงานของการยางแห่งประเทศไทย จะส่งต่อให้คณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติหรือว่ากนย.นั่นเองนะคะ แล้วจะผ่านที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ผ่านกระบวนการนี้ทำให้เร็วที่สุด ก็คาดว่าจะของงบประมาณใหม่วงเงิน สี่พัน ล้านบาทนะคะ ก็ต้องรีบด่วนที่สุดเพราะว่าช้าซ้ำรอยชาวนา นบค.อนุมัติแล้วนะคะ แต่ยังไม่เข้าที่ประชุมครม.ตอนนี้ชาวนาก็ยังรออยู่นะคะ อันนี้ก็คือประกันรายได้ของ ข้าวนะคะ ก็คือชาวนา สำหรับเกษตรกรชาวสวนยางนะคะ ที่ขึ้นทะเบียน และก็แจ้งข้อมูลสวนยางไว้กับกยท.ก็สามารถตรวจสอบการเข้าร่วมโครงการได้นะคะ สำหรับประกันรายได้ยางพาราระยะที่สองค่ะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ ยังไงก็มาลุ้นแล้วก็เอาใจช่วยชาวสวนยางพารากันด้วยนะคะ